สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มาอยู่กับตัว Spender TC 4M ที่เข้ามาใหม่เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของ Spender Network เลยนะครับ ก็คือ วอซิม นั่นเองเอาแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือ วอซิม เลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับหนึ่งเลยอันดับแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือซิมการ์ดนะครับผมอันนี้จะเป็นซิมรายปีนะครับ ลูกค้าไม่ใช่รายเดือนนะครับ ไม่ใช่รายเดือนลูกค้าไม่ต้องไปรอจ่ายรายเดือนละ100 200 300เหมือนที่เขาลือกันนะครับ อันนี้คือปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยเราให้ใช้ปีแรกเนี่ยคือฟรีไปเลย ไม่ต้องไปเติมเงินรายเดือนไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ ใช้ยาวไปเลย1ปีนะผมไม่ต้องไปเติมเงินอะไรเหมือนที่เขาลือๆนะบอกว่าเขาให้ซิมฟรีมาฟรี1ปี แต่ก็ต้องไปเติมรายเดือนไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือปีหนึ่งไม่ต้องไปเติมอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมก็คือพอครบกำหนด1ปีนะปีต่อๆไปเราก็ค่อยไปเติมเงินแล้วหรือว่าจ่ายค่าซิมการ์ดเนี่ยปีละ 99 บาทเท่านั้นเองนะปีละ 99 บาทนะครับไม่ใช่เดือนละนะครับปีละนะครับปีละโอเคซิมให้ฟรีไปปีแรกใช้ฟรีไม่ต้องเติมเงินอะไรทั้งนั้นนะครับต่อไปมาดูภายในกล่องบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นTC 4M นะครับลูกค้านี่ คู่มือการใช้งานนะครับ1เล่ม ก็ให้มา1เล่ม ตัวนี้ก็จะเป็น Small Talk หูฟัง Small Talk เนาะ1อัน1เส้น อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น USB ฝั่งด้านนี้ที่เสียบเข้าชาร์จตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็น Type C นะครับ โอเคทีนี้สายกาดนะครับสายกาด ที่ใช้กับเครื่องเนาะที่เอาไว้ใส่ตัวเครื่อง นี่นะครับสายกาดนะครับ1อันนะครับแล้วก็จะมีสายคล้องมือ 1เส้น แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัว อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จก็ใช้คู่กับตัวนี้ ครับใช้คู่กับตัวชาร์จไฟนะครับลูกค้าบางท่านอาจจะถามว่า แล้วเราใช้ไอ้ตัวชาร์จ ในรถยนต์ได้ไหมได้นะครับลูกค้าได้นะก็คือเหมือนกับเราชาร์จแบตโทรศัพท์นั่นแหละเอาตัวที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ เสียบเข้าไปในที่เสียบบุหรี่แล้วก็เอา USB ตัวนี้เสียบฝั่งด้านนี้ก็เข้าเครื่องนะครับแค่นั้นเองนะก็ชาร์จในรถยนต์ได้ละมาดูตัวเครื่องกันบ้างนี่นะครับน้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักนะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็น อลลอยเลยนะครับเหล็กอลลอยนะ นี่นะครับโอ้ สวยนะ สวยนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักด้วยนะเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูว่ารวมแบตเตอรี่รวมเสาอากาศเนี่ยมันหนักกี่ขีดนะครับโอเคมาดูแบตเตอรี่กันก่อน เก็บอุปกรณ์ไว้ด้วยนะครับ มาดูแบตเตอรี่นะครับนี่แบตเตอรี่1ก้อน แบตเตอรี่แพ็ค1ก้อนนะครับก็เป็นแบตเตอรี่ 7.4 โวลต์เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน โฟกัสหน่อย 7.4 โวลต์โอ้ยมิลลิแอมต้องซูมหน่อยนะครับเพราะตัวเล็กมาก 2,000 มิลลิแอมเห็นไหมครับ นี่ดูกันจะๆเลยเห็นไหม 3.7 โวลต์ 2,000 มิลลิแอม นะครับลูกค้าบางท่านถามว่าเอ้ยแล้วมัน 2,000 มิลลิแอมเนี่ย มันจะไอ้นี่หรือเปล่ามันจะน้อยไปหรือเปล่านะครับลูกค้าสำหรับตัวเครื่อง POC เนี่ยนะลูกค้าจุดสำคัญก็คือมันทำงานโดยไม่ผ่านภาคขยายหรือ กำลังวัตต์อะไรพวกนี้ไม่เหมือนวิทยุทั่วไปนะพวกวิทยุทั่วไปเนี่ยคือกำลังส่งมัน5วัตต์7วัตต์8วัตต์อย่างเงี้ยแบตเตอรี่หมดไวแต่ตัวนี้มันไม่ได้ใช้พลังงานอะไรขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่3.7 โวลต์แล้วก็ 2,000 มิลลิแอมนี่เหลือเลยครับเหลือเลยวันกว่าๆไปเลยครับตีๆไปถ้าไม่ได้ใช้อะไรมากมายก็2วันไปเลย มาทีนี้ก็ไม่ต้องรีรอนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า นะครับ เริ่มประกอบก็ลูกค้านะครับซิมที่เขาให้ไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการลงทะเบียนซิมให้นะผมอีกคลิปหนึ่งนะจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นวิธีการลงทะเบียนซิมของ GOMO เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีลิงก์ให้ลูกค้าดูนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ผมจะเอาซิมสำรองมาใส่ก่อนเนี่ยซิมสำรองผมเตรียมไว้แล้ว เนี่ยเป็นตัวซิมเล็กเลยนะครับไมโครเลยไมโครซิมเลยอันเล็กๆนี่ครับ นี่นะครับนี่นะ มาทีนี้เดี๋ยวผมจะพาใส่ซิม เอาตัวแบตเตอรี่นี่ใส่เข้าไปก่อน จุดสำคัญนะครับลูกค้าจุดสำคัญได้เครื่องไปเนี่ยมันจะมีฟิล์มหน้าเครื่องเห็นไหม มันจะมีฟิล์มหน้าเครื่องอันนี้ดึงออกเลยนะลอกออกเลยไม่งั้นเสียงมันจะแหบๆเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงตัวนี้ออกก่อนเลยมาแปะไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้ก็ลำโพงมันจะโล่งๆแล้วโอเคเดี๋ยวทีนี้ก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ปึ๊บ อีกอันนึงสำคัญเหมือนกันมาดูอีกอันนึงสำคัญตรงนี้นะครับลูกค้านี่นะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นเครื่องที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานจากสำนักงานกสทช.นะลูกค้าอันนี้คือผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานกสทช.มีทะเบียนเอาง่ายๆคือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมีทะเบียนนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่เครื่องนี้บางทีบอกว่าเอ๊ะเราใช้เครื่องดำได้เหรอนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะตัวนี้มันเครื่อง POC นะเป็นเครื่อง POC เป็นวอซิมนะครับเราไม่ต้องไปยื่นเอกสารขอใบอนุญาตอะไรเลยประชาชนทั่วไปคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นรปภ.งานก่อสร้างอะไรต่างๆร้านอาหารอยากจะใช้วอซิมใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ต้องยื่นขอใบอนุญาตนะครับเป็นเครื่องนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะครับโอเคมาดูเลยใส่แบตเตอรี่กันเลยดีกว่า นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยใส่แบตเตอรี่นะครับก็ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกแบตเตอรี่นะ ด้านล่างนะครับแล้วก็เวลาปลดแล้วก็ปลดอย่างนี้ดึงลงแล้วก็สไลด์ออกมาเวลาเราใส่แล้วก็เอาวางเข้าไปแบบนี้เนาะแล้วกดเข้าไปกดลงไปนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นข้างบนนะครับคลิกเห็นไหมครับมันก็จะล็อก โอเคทีนี้ก็สายอากาศ สายอากาศอยู่ไหน เดี๋ยวมาดูสายอากาศไปวางไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มา ใส่เข้าไปนะครับหมุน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 ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมันอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา เราก็เลื่อนลงมาโอเคมันจะได้ไม่ต้องเห็นรอยต่อเนาะนี่นะครับเท่เลย มาทีนี้เอาซิมใส่นะครับ ซิมสำรองผมอยู่นี่ซิมนะครับลูกค้าดู มันจะมีบอกนะ2กับ1เห็นไหม2กับ1ตรงนี้เป็นช่องหูฟังนะครับช่องหูฟังเราเสียบตรงนี้ small talk หูฟังเราเสียบเข้าตรงนี้ นะไอ้ตรงนี้คือช่องหูฟังส่วนด้านล่างตรงนี้ Type C อันนี้เสียบชาร์จนะครับเสียบชาร์จนะโอเคเปิดฝาซิมขึ้นมาปุ๊บ หันเครื่องเข้าหาตัวเรานะหันหน้าเครื่องหน้าจอเข้าหาตัวเราแบบนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ ซิมมานะครับแผ่นทองแดงรอยบากนะครับรอยบากนะ รอยบากเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นรอยบากอยู่ นะครับมันจะเป็นรอยบินเนาะของซิมเนาะหันหน้าเครื่องเข้าอย่างนี้นะครับหันตัวซิมเข้าอย่างนี้นะแล้วก็เอารอยบากลงข้างล่างนะครับรอยบากลงข้างล่างนี่รอยบากอยู่ฝั่งนี้ เมื่อกี้ ผิดฝั่ง นี่นะครับเห็นไหม รอยบากรอยบากอ่ะให้ดูรอยบากนี่เห็นไหมครับชัดละ เนี่ยรอยบากนะครับให้หันหน้าเครื่องแล้วก็รอยบากลงล่างแบบนี้นะครับ หันหน้าเครื่องเข้าอย่างนี้เอาใส่อันนี้คือซิมหนึ่งนะครับอันนี้ซิมหนึ่งซิมสองนะครับตามเลขนะใส่ซิมหนึ่งเลยนะครับใส่ซิมหนึ่งเลยยึกก็ให้นี่นะดูดีๆนะครับรูมัน ดูให้ตรงๆนะปึ๊บแล้วก็พอตรงปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เอามือดันลงไปจึ๊ก นะครับแล้วก็ ถ้ามือจิ้มลงไปได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็หาอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็น ไม่แหลมนะครับไม่แหลมแล้วก็ไม่คมนะตัวนี้ ปึ๊บเขาให้จิ้มลงไปนะครับเดี๋ยวมันจะล็อกนะ สังเกตนะมันจะล็อกซิมไม่มันซิมจะไม่เด้งขึ้นมานะ ปึ๊บเห็นไหมล็อกละนะครับเนี่ยคือล็อกแล้วนะแต่ถ้ามันเด้งขึ้นมาเนี่ยเวลาเราปลดซิมเนี่ยเราอะไรไม้จิ้มฟันก็ได้ นะครับแหย่ลงไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือไม่สนิทนะครับไม่สนิทนะเราต้องกดลงไปหน่อยให้มันจมลงไปนะ ยึกแล้วมันจะล็อกเห็นไหมครับทีนี้ก็ปิดฝาไป นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับปิดฝาเตรียมตัวใช้งานกิ๊บหลังใส่ตรงนี้มันจะมีกิ๊บหลังให้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับกิ๊บหลังนะตัวนี้คือตัวกิ๊บหลังหรือตัวหนีบเข็มขัดนั่นแหละ นะครับใส่เข้าตรงนี้ด้านหลังตัวในคลิปผมไม่ใส่ให้ดูนะโอเคทีนี้ก็เปิดเครื่องเลยหมุนจึ๊กก็ให้ มารอดูกันนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นโลโก้ Spender ขึ้นมานะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูจอใกล้ๆก่อน ล็อกอินนะครับเตรียมตัวล็อกอินตัวนี้สัญญาณโทรศัพท์มาแล้วนะอู่ไวมากนะครับเห็นไหม มาแล้วนะครับอันนี้คือชื่อนะครับลูกค้าชื่อเรานะ user C1 เราเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ตามเราต้องการเลยอันนี้คือชื่อห้อง ตอนนี้ผมตั้ง default ไว้ที่ VIA อยู่ VIA ก็ของ Hotel Sierra One Alpha Bravo นะครับของกรุงเทพเนาะ ก็สามารถที่จะมาใช้แจ้งเหตุจราจรอะไรพวกนี้ในช่องนี้ได้ นะครับ นะครับทีนี้มาดูในส่วนของ ฟังเสียงสักหน่อยเดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องอีกตัวหนึ่งมาลองให้ด้านบนตรงนี้กดไม่ได้นะจะเป็น volume เสียงอย่างเดียวเลย นะครับตัวเลขตรงหลังลำโพงนะครับลูกค้ามันจะเป็นระดับเสียงนะเห็นไหมมันจะวิ่งลงตามที่เราหมุนเห็นไหมผมจะหมุนตรงนี้ นะครับตัวเลขจะวิ่งลงตามนะครับตัวนี้หมุนขึ้น สูงสุดคือ9หมุนลงนะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะตั้งไว้ประมาณ4โอเคทีนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนิดนึงเดี๋ยวผมต้องไปเอาเครื่องใหม่ตัวหนึ่ง สักครู่นะครับ มาต่อกันเลยนะครับเครื่องมาแล้วนะครับจะเอามาทดสอบตัวนี้ก็จะเป็น11 HW นะครับผมก็จะเป็นตัวกันน้ำของเขานี่เองเดี๋ยวจะมาทดสอบร่วมกัน กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเลือกช่องก่อนนะลูกค้า ขึ้นมาถึงนะครับกรณีที่เราต้องการจะเลือกช่องเนาะเราก็มาที่ group shelf ตรงนี้นะแล้วกดเขียวจึ๊ก เลือกเลยจึ๊กจึ๊กเห็นไหมครับจะมีช่องต่างๆเห็นไหมครับ ช่องที่เราจะใช้งานเนาะ เราจะใช้งานช่องไหนก็ เลือกเข้าช่องที่เราจะใช้งานตามนั้นเลยนะครับผมส่วน ในคลิปนี้นะครับช่องที่ผมลงมาไว้เนี่ยจะมีประมาณแค่10ช่องเอง สังเกตนะครับตัวเลขเห็นไหม ตัวเลข มีแค่10ช่องนะครับ ช่องทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับจะมีตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับผมจะตัดมาให้ดู นะครับ
และนี่ก็จะเป็นช่องต่างๆนะลูกค้าที่เราสามารถ เอาเข้าแล้วก็เอาออกด้วยตัวเองได้นะครับ ก็จะเป็นช่องสาธารณะต่างๆนะครับในระบบ Spender Network ครับซึ่งตอนนี้ก็มีมากกว่า100กว่าช่องเลยนะครับ ลูกค้า อันนี้คือแอปพลิเคชันของ Spender Management นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามา create ตัว ช่องสาธารณะเนี่ยเอาเข้าเอาออกเนี่ย ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ สีเขียวๆนี่คือผมยังไม่ได้เอาเข้าไปในระบบของตัวเครื่อง นะผมก็จะเป็นสีเขียวนะ ถ้าตัวไหนที่เรากด จอยเข้าไปในกลุ่มนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับลูกค้านี่ครับ เนี่ยนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับเราอยู่ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งเรากดไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวนะครับ confirm แบบนี้นะครับ อันนี้คือการเอากลุ่มออกนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะเอาเข้านะครับ เราก็มากด ตรงนี้สีเขียวให้มันเป็นสีแดง แค่นั้นเองนะครับผมในการเอากลุ่มสาธารณะเข้าแล้วก็ออกนะครับ ซึ่งในระบบ Spender Network เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเข้าเอาออกเองได้เลย นะครับ ตามนี้นะครับ
โอเคนะครับผมดูตามคลิปนะเมื่อกี้นะก็มีช่องมากมายเลยเราสามารถเอาเข้าแล้วก็เอาออกได้ตามที่เราต้องการเลยเราต้องการช่องไหนเราไม่อยากมีช่องเยอะเหมือนตัวเครื่องนี้เห็นไหมครับจะมีแค่10ช่อง เราก็จัดการได้เลยเอาเข้าเอาออกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมมี1ถึง10เห็นไหมมีแค่10ช่องเองแต่ทั้งหมดมันมี100กว่าเลยนะครับ100กว่าช่องเลยแต่ว่าผมเอาเข้ามาแค่10ช่องก่อนเพื่อที่จะเอามาทดสอบให้ดูนะครับมาดูเดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันหน่อยก็จะไปที่ช่องทดสอบเลยแล้วกันเนาะ ช่องทดสอบ นะครับก็จะมาที่ CE Group เห็นไหมครับ ปึ๊บแล้วก็ Enter นะครับกด Enter Enter Group นะจึ๊กเข้าไปเห็นไหม ก็จะมาที่ ตัว ช่อง CE Group เห็นไหมครับ CE Group มาตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราก็มาเลือกช่อง จึ๊กเข้าให้นี่ไง ปึ๊บ เราก็เลือกเลย ปึ๊บ CE Group ปึ๊บ Enter Group มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ติดต่อกันได้แล้ว 2 ตัวนี้นะครับ ผมเป็นห้องส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวมาฟังนะ ผมจะกดเครื่องนี้นะ เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม ทดสอบทดสอบทดสอบ เห็นไหมครับ โอ้เดี๋ยวเราจะลองคุยเครื่องนี้ไปที่ 11 HW นะ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ลั่นลั่นนะครับลั่นลั่น
ทดสอบ 1 2 3 4 5
เดี๋ยวกดเครื่อง 11 HW มาฟังเสียงตัวนี้นะ 1 2 3 4
1 2 3 4
เสียงดีนะ 1 2 3 4 5 อันนี้สุดแล้วนะเร่งสุดแล้วนะ
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9
มาฟังตัวนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะกดตัวนี้มานะ เสียงไมค์นะ เปิดให้สุดเลยอันนี้สุดแล้วนะ ทดสอบทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
เห็นไหมครับ เสียงถือว่าโอเคนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นไงครับนี่ครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรทั้งนั้นนะครับ ลงทะเบียนอย่างเดียวคือ ลงทะเบียนซิมนะครับ เรื่องใบอนุญาตก็ไม่ต้องไปขอนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยหน้าไฟหน้าจออย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมเวลาผมกดพูดไฟจะไม่ติด เห็นไหมครับตัวนี้มันจะติดเห็นไหม ตัวนี้มันจะติดเราก็สามารถที่จะ ไปตั้งค่าให้จอมันดับได้ โดยที่ว่าไม่ต้องให้จอมันติด เดี๋ยวเวลาตัวนี้สัญญาณเข้า เห็นไหมไฟมันติดขึ้นมานะครับ เราก็สามารถตั้งได้นะตั้งได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีคลิปวิดีโอการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงให้เรื่อยๆนะกันเนาะ ในส่วนของตัว TC4M นะครับ ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมลูกค้ามาดู dimension ต่างๆกันนะครับ มาดูนะครับตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับผม ดู detail ต่างๆของตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็น zinc alloy นะครับลูกค้าเป็น zinc alloy เป็นคล้ายๆกับเหล็กน้ำหนักค่อนข้างที่เยอะมากเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยดีกว่า นะครับมาดูน้ำหนักกัน ว่าหนักไหมเทียบกับตัว 11 HW กัน เป็นไง เทียบกันไปเลยนี่โอเคนะ อันนี้ศูนย์นะ มาดูนะครับ ตัวนี้น้ำหนักรวมเอาคลิปหลังมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใส่คลิปหลังแล้วมันจะ น้ำหนักมันจะไม่เหมือนกันมาตัวนี้เอาเครื่องวางลงไปตึ๊ก โอ้โห2 ขีดกว่าเลยนะ212 กรัม ใส่คลิปหลังเข้าไปปุ๊บ221 กรัมนะครับลูกค้า221 กรัม มาดู 11 HW 11 HW นะครับ อันนี้รวมหมดแล้วนะ ใส่ข้อมือด้วย 1 2 3 เดี๋ยวมันเกินนะครับ มันเกินนะ มันเกินนะ ตึกลดไปศูนย์นะ โอเค เตรียมตัว ปึ๊บ247 247ก็ยังเบากว่าอยู่ยังเบากว่าอยู่นิดนึง ถึงจะตัวเล็กแต่ก็เบากว่าน้ำหนักเกือบเท่าตัวใหญ่เลยนะอันนี้248 248ตัวนี้219นะครับ219โอเคนะลูกค้าก็น้ำหนักก็ห่างกันอยู่แค่ไม่กี่ มิลลิกรัมแล้วกันห่างกันอยู่ไม่กี่มิลลิกรัมครับนี่ครับมาดู detail ต่างๆด้านหน้านะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นไฟรับส่งเวลาที่เรากดเข้ามาหรือว่าเพื่อนสมาชิกกดมานะครับมาดูนะ เห็นไหมครับไฟเขียวจะติด เห็นไหมฮะไฟเขียวติดปุ๊บแล้วเวลาเรากดส่งพูดออกไปไฟแดงก็จะติดนะครับ กดจึ๊ก นี่เห็นไหมครับไฟแดงติด โอเคนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้ด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราใส่ สายคล้องมือนะครับสายคล้องมือก็คือสีเขียวเนี่ย นะครับ สีเขียวครับตัวนี้เห็นไหม เราก็เอาสายมาใส่ตรงนี้ได้นะครับสายคล้องมือกันตกเวลาที่เราถือเครื่องไปอย่างนี้เนาะตัวนี้ของผมจะใส่สีดำไว้เนี่ยครับใส่แขวนไว้ปุ๊บแล้วก็ถืออย่างนี้นะครับเวลามันหลุดมือเห็นไหมครับตัวนี้มันเป็นโต๊ะเนาะมันก็เลยโดนโต๊ะแต่ถ้ามันเป็นพื้นเห็นไหมครับกันตกได้นะก็ถ้าใส่สายคล้องมือมันก็ทำให้เครื่องเราปลอดภัยนะ เวลาเราใช้งานเราก็ถืออย่างนี้เวลาเราปล่อยปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะไม่ตกพื้น ก็กันเครื่องแล้วก็รักษาเครื่องเราได้ด้วย โอเคนี่นะครับตรงนี้นะ ใส่สายคล้องมือ นะครับตรงนี้น็อต2ตัวนี้จะเป็นจุดที่เราใส่กิ๊บหลัง ครับจุดที่เราใส่กิ๊บหลังมาดู detail ต่างๆด้วย ตรงนี้สวยนะตรงด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องลำโพงนะครับช่องลำโพง ก็ถือว่าโอเคนะครับงานค่อนข้างที่จะโอเคเลย ช่องชาร์จต่างๆนะเห็นไหม สวยนะครับขนาดก็เทียบกับ 11 HW ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับดู ส่วนสูงกับ ความแบน โอเคนะ ตัวนี้หนากว่าตัวนี้มัน ตัวท็อปนะครับตัวท็อป <laughs> โอเคนะครับเห็นไหม คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะแต่ตัวนี้บางตัวนี้บางเฉียบเลย นะครับ ก็ถือว่าเหมาะมือนะครับเหมาะมือเหมาะมือเสียงก็ดังนะครับ ทดสอบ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 1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบทดสอบ โอเคนะครับถือว่าโอเคเลยเสียงก็โอเคอยู่นะครับลำโพงก็ไม่ได้ถามว่าดังสู้ตัว 5M ไหมก็ไม่สู้นะลำโพงถ้าความดังเนี่ยต้องยกให้ 5M 5M เสียงดังมากแต่ตัวนี้ถามว่า ดังประมาณกลางก็พอได้ครับพอได้นะก็พอสูสีกันได้นะครับโอเคนะครับลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจวอซิมนะครับในระบบ Spender Network นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ ที่เข้ามาใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็น TC4M นะครับผม ประมาณนี้เลยนะลูกค้าดูกันยาวๆไปเลยตอนนี้7นาทีแล้ว สายกาดนะครับ ถือว่า ออกมารูปลักษณ์ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะลูกค้าเนี่ยดูนะครับ dimension ต่างๆ ตัวนี้เป็นช่องใส่ซิม เสียบหูฟังนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม BT เปิดปิดหน้าจอนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มพวกเอาไว้สำหรับ ตั้งค่า Quick Call นะครับ Quick Call เราใช้ได้กี่ปุ่มก็มี 1 ปุ่ม 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม 4 ปุ่ม 5 ปุ่ม 6 ปุ่มนะครับ Quick Call ได้ 6 ปุ่มนะครับผม Quick Call ได้ 6 ปุ่มก็ สามารถตั้งมอนิเตอร์นะครับ มาดูมอนิเตอร์บ้างปึ๊บปึ๊บมอนิเตอร์ปึ๊บนะครับ แล้วก็กดเข้าตรงนี้เลือกมอนิเตอร์นะครับได้นะครับผม
ในท้องอาเขตใกล้แยกประชานุกูลใกล้เคียงกับ
ตัวนี้คือช่องศูนย์วิทยุชาลีนะครับเห็นไหมครับมอนิเตอร์ได้นะครับมอนิเตอร์ได้นะ
รถยนต์เป็นรถ ไม่มีเพียงยี่ห้อรถแต่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลสีขาว
นี่นะครับ โอเคนะครับลูกค้าก็
รถนั่งส่วนบุคคลสีขาว
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถ
รถสีขาวไฟ
แจ้งเข้ามานะครับ ทางข้อความ inbox page นะครับ หรือจะเป็น ในส่วนของLine Application นะครับ ก็ติดต่อได้เลย ข้อความ inbox page Line Application นะครับ โทรเข้ามา ปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับเดี๋ยว คลิปการใช้งานอะไรต่างๆนี้ผมจะเอาลงให้เรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ ขอจบการ รีวิวตัวเครื่องของตัว Spender TC 4M ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยววิธีการใช้งานต่างๆ ผมจะเอาลงตามให้ทีหลังนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ